สวัสดีกันค่ะ สวัสดีกันทุกผู้ทุกคน สวัสดีกันผู้ที่มาชมรับชม นั่งอยู่ไสก็สร้างฮ้อนก็ฮ้อนท่านผู้ชมฮ้อนบ่ค่ะ ร้อนไหมร้อนไหม ร้อนคักร้อนแน่มื้อนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยมื้อนี้เอาเซียนหนองคายเข้ามา ฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะเนาะเซียนหนองคายข้างล่างนะคะ ล่างตัวเดียว นี่ไผกล้าวิ่งว่าค่ะล่างตัวเดียวเนาะ จับคู่ให้แค่สามคู่ โอ้ยเก้าศูนย์ตรงๆค่ะเก้าศูนย์ตรงๆเนาะ ท่านที่รอคอยมา ก็ใจจดใจจ่อแต่รอเซียนหนองคายมันสิเข้ากันกับผู้นั้นผู้นี้บ่ งวดที่แล้วเข้ากันกับหลายคนเนาะ เซียนหนองคายเข้ากันหลายคนค่ะ ก็มันก็เข้ากันกับแม่สว่างด้วยเก้าศูนย์เนาะ เข้ากันกับหลายๆเจ้าหลายเจ้าอยู่ค่ะ เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อน นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ก่อน เอา เอาบ่เว้าหลายใหญ่ห้างขายของแล้วก็ไปเบิ่งกันเลยค่ะเนาะขายของแล้วก็ไปเบิ่งตัวเลขกันเลย ครีมชุดหนึ่งชุดละพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท จะบ่ขายบ่ได้บ่เจ๊แดงบ่ได้ดอกมันเป็นอาชีพขายของเนาะนำเสนอตัวเลขแลกกับ หวยดูหวยเบิ่งจักหน่อยแน่ค่ะเนาะ ก็หนึ่งชุดประกอบด้วยกลางคืนกลางวันหนาท่านสิสวยใสจริงๆค่ะ โอ้ย เจ้าหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นเอาครีมตาครีมกลางวันสี่กระปุกค่ะ เอาไปฮอดเดือนธันวาเลยเพิ่นว่านั่นน่ะเนาะกับสบู่โอ้โห สี่กระปุกพร้อมสบู่ท่านสิเอาแต่กลางคืนสี่กระปุกพร้อมสบู่ก็ได้เนาะ สองชุดสองกระปุกนี่ก็เป็นชุดหนึ่งได้สบู่พร้อมค่ะ ถ้าซื้อเดี่ยวๆหกร้อยบาทก็พันสองแล้วนะคะกลางคืนก็พันกลางคืนก็หกร้อยกลางวันก็หกร้อยแต่เรามาจัดโปรเป็นเซตเซตหนึ่งประกอบด้วยสบู่ค่ะ แล้วก็ หน้าท่านสิสวยใส ริ้วรอยตกกะ กะ กะบีบสิวนั่นน่ะสิซอยให้ตื้นขึ้น ผิวเนียนขึ้น นุ่มขึ้น แล้วก็ริ้วรอยไม่มีค่ะ ไม่มี จะกระชับหน้าเฮาถึงเฮาสิเฒ่าแต่ริ้วรอยเฮาบ่มี จังอายุเจ๊แดงหกสิบก็ต้องหกสิบมันไม่ถึงเจ็ดสิบแต่ว่า รุ่นเดียวกับเจ๊แดงนั่นบ่หกสิบสองน่ะเขาเจ้าซ้ำเจ็ดสิบแล้วค่ะมาเบิ่งโลดบ้านเจ๊แดงนะเพราะว่าเขาเจ้าบ่ดูแลผู้ใดดูแลจั่งสิงามจักสิดูแลเป็นหยังก็สร้างก็สร้างก็สร้างเอาแม่นอยู่ก็สร้างเนาะเฮามันไปวัดไปวาดูพ้อคนดูเฮาก็ต้องใช้ค่ะเนาะแต่ว่าเพิ่นอยู่กับทุ่งนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเพิ่นก็จักสิแต่งเป็นหยังก็คือว่านั่นล่ะค่ะ แต่ว่าอย่าเถียงเจ๊แดง เอออย่าเถียงนั่นแล้วพูดนั่นเอามันคนละอย่างกันเนาะเออคนละอย่างกันค่ะท่านไปอยู่ตากแดดเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็บ่ต้องใส่ ให้เขาเจ้าผู้อยู่ในร่มผู้ไปวัดไปวา ผู้ไปงานต่างๆใช้ผู้บ่อยากเฒ่าใช้พ้อหน้าคนนั่นคนนี้น่ะให้มันดูดี เขาเจ้าก็ใช้สำหรับคนไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็สร้างก็สร้างนั่นก็บ่ว่าดอกเนาะบ่ซื้อก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะให้ผู้เพิ่นอยากสวยอยากงามซื้อให้ให้เพิ่นที่จริงอยากสวยอยากงามเบิดซุคนแต่ว่าโอกาสมันไม่อำนวย เอ่อท่านก็ตั้งแต่ไปดำนาเกี่ยวข้าวบ่มีเวลาดูแลยากลูกยากหลานยากงัวยากควายเออก็แม่นอยู่ก็คนละอาชีพเนาะแต่คนที่อาชีพน่ะมันต่างกันเขาเจ้าก็อยากสวยอยากงามก็ซื้อผู้บ่ผู้บ่อยากสวยอยากผู้อั่น สภาพบ่ให้ก็บ่อยาก ต้องซื้อค่ะเนาะคือสภาพบ่ให้ก็คือว่า หลานหลายลูกหลายจักสิแต่งไปหยังเออขี้คร้านแต่ง แล้วก็ไปอั่นทุ่งนาเดี๋ยวก็ไปเกี่ยวข้าวเดี๋ยวก็ไปดำนาคร้านแต่งเออมันก็แม่นอยู่ค่ะ แต่ท่านสำหรับอยู่ในบ้านเฉยๆไปโน่นไปนี่คนมีอันจะกิน เจ็ดสิบ เอฟ ซี เจ๊แดงนั่นน่ะใช้น่ะเนาะ เจ็ดสิบเพิ่นยังใช้อยู่เดะ ก็ยังหน้าดีกว่าโอ๊ยนึกว่ายังไม่แก่เพิ่นว่าแก่ก็แก่สมวัยไม่เหี่ยวไม่ย่น มันคือหกสิบ ส่ำเจ็ดสิบเออ เนาะผู้เฒ่าบ้านเขาเจ้าหลายหลายเจ๊แดงไปเห็นสะออนซ่อนชาติใครอยู่บ้านเพิ่นมีผู้เฒ่าว่าซั่นเดะแต่ว่าบ้านเจ๊แดงบ่มีผู้เฒ่า มาเบิ่งโลดบ่มีผู้เฒ่า เขาเจ้าเฒ่าเจ็ดสิบยังหนุ่มอยู่บ้านเจ๊แดงน่ะย่องย่องย่องไปวัดเจ็ดสิบปีเนี่ยนึกว่ามันหกสิบนะเผลอหยัง ผู้นึงแปดสิบอ้าว ย่างย่องย่องแต่ว่าไปทางอื่นน่ะนะท่านผู้ชมเจ๊แดงไปมา พาดเพิ่นมีผู้เฒ่าอยู่บ้านเฮียนหลายเนาะแต่มันหลายไปไปถามอายุ ห้าสิบแปดหกสิบอ้าวเกิดรุ่นเจ๊แดงหัวกะงอก เขี้ยวหมากจั๊วจั๊วจั๊วโอ้ยนึกว่ามันผู้เฒ่าเนาะเออหกสิบหกสิบสองหกสิบห้าเพิ่นป๊าดปานแปดสิบหกสิบห้าเพิ่นนั่นน่ะ เออ นึกว่ามันผู้เฒ่า ที่แท้เพิ่นบ่ทันเฒ่าเนาะ ธรรมเนียมประเพณีเพิ่นจั่งซั้นบ่ได้แต่งพออายุสี่สิบก็เคี้ยวหมากจั๊วๆแล้วแหมก็เฒ่าไวตั่วอย่าเคี้ยวหมากเด้อแต่งขยันแต่งผู้ใดมักสวยมักงามเอาเว้าความสวยความงามยาแก้ปวดก็มีแค่สิบสองอ้อยพัดยาแก้ตาฟางก็มีค่ะท่านไม่แต่งท่านก็กินยาแก้ปวดปวดกระดูกแล้วก็ยาสายตาซื้อกินแน่ค่ะเนาะ เลี้ยงวัวเลี้ยงวัวก็ตาฟ้าตาฟางออกแดดจังซี้แฮ่งตาฟางดูเนาะ <coughs> ว่าไปเบิ่งตัวเลขกันดีกว่า สนใจซื้อก็ทักมาโทรมาเบอร์โทรขึ้นให้อยู่หน้าจอนี่ล่ะเรียนใจลายอยู่นี่ล่ะค่ะ ค่ะท่านผู้ชมงวดก่อนเซียนหนองคายข้างล่างวิ่งเก้าคันเก้าตัวเดียวเนาะเขาเจ้าสองมาแห้งซะเหลือเกินเจ๊แดงว่ากันเนี่ยสิเก้าสองว่าซั่นป้าบ่คิดว่าจะมาเก้าศูนย์เนาะค่ะเนาะมองที่เก้าเจ็ด เก้าสี่ก็เป็นไปไม่ได้เก้าสี่มีแต่เซียนชัยยาที่ให้เนาะแล้วก็เก้าเจ็ดมันก็ออกไปใหม่ๆเนาะเก้าศูนย์ก็บ่คิดว่ามันสิออกเนาะคิดว่าจะไปออกเก้าหนึ่งหรือเก้าสองบ่เนาะค่ะเลขมากกระแสมาแห้งเก้าหนึ่งเก้าสองประมาณนั้นล่ะค่ะวันนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนค่ะกดแชร์ก่อนกดไลค์ก่อนนะคะเนาะตัวแดงๆไปเลยวิ่งค่ะวิ่งหมดก่อนจับคู่นะคะนะนะจะได้ตัวใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะจับคู่ตัวไหนค่ะจับคู่ว่าท่านผู้ชมจะเห็นแล้วสิบ่มักนำนะคะเห็นแล้วสิบ่มักนำแท้ๆไม่น่าจะออกแท้ๆเอาหนึ่งหนึ่งอย่างคะแล้วก็หนึ่งแล้วก็หนึ่งค่ะท่านผู้ชมว่าหนึ่งอย่างเอาหนึ่งอะไรอ๋อคือติดกันแท้ละฮะหนึ่งอย่างน้อหนึ่งอย่างน้อท่านผู้ชมบอกว่าบ่มักแท้ๆแม่นบ่หนึ่งแปดคือตัวโยงแท้เพิ่นให้บอกเขียนปิดหัวเนาะไล่ไล่ไล่แชร์แชร์ทางเพจเจ๊แดงคนเดิมหวยแม่นๆแล้วก็ทาง YouTube นะคะนะช่องหลักคือ YouTube นะคะ ว่าแล้วว่าท่านผู้ชมสิบ่มักเนาะ เนาะ อือ ค่ะ เป็นยังไง มักบ่มักบ่ นี่มันก็ออกไปเมื่อวานค่ะ ก็สำคัญ เลขดับหนึ่งอ้าย งวดก่อนนี่ ยังว่าดับเก้ายังเคลียร์เก้าสองทิ้งเนาะค่ะเนาะ เอ้ย ถ้าเก้าบ่มาก็เป็นเก้าหนึ่งแท้ๆยังคิดว่างวดก่อนนี่ ถ้าสองบ่มาน่ะเป็นเก้าศูนย์เก้าหนึ่งแท้ๆเลยคิดว่า เนาะ งวดนี้ล่ะคะ วัน หนึ่งบ่มา เอ้าบ่ต้องเสีย ซื้อไปเลย เนาะ ซื้อไปเลยเนาะ มันออกตุกอาจออกตุกกลับเนี่ย วันจันทร์จะไปเรียกพญานาคให้ค่ะ วันจันทร์นะคะ สิตรงกันบ่กับตัวใด รอเบิ่ง งวดก่อนก็ยังตรงกับแม่สว่างเนาะค่ะเนาะ เก้าศูนย์เนาะ นี่ งวดนี้บ่ตรงเลยนะ ใช่ไหมคะ เอาตรงบ่ตรงเพิ่นก็ถูกมาห้างวดแล้วค่ะ เนาะ ตรงไม่ตรงก็เข้ามาห้างวดแล้วนั่นสำหรับเลขวิ่งนะคะ จับคู่ไม่ถูกแต่เลขวิ่งถูกมาห้างวด ไว้ตั้งงวดเก้าหนึ่งผลได้มานั่นนะ นะคะ ตั้งแต่งวดเก้าหนึ่งนะคะ
ช่วยฟังดีๆมันก็ยากดีๆ
อืม
มหาสมุทร
เอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่มีใครสามารถรู้ได้ที่เลขดับเขาเอาใส่ทุกตัวอ๋อ เนาะผู้บ่เสียกะซื้อไปเลย ตัดหนึ่งแปดออก คือหมวดก่อนเจ๊แดงตัดเก้าเจ็ดออกมันออกไปแล้ว เก้าสี่ของเส้นเจย่ากับของพหัสเนาะ เก้าศูนย์นี่บ่มองบันไดแต่ว่าก็ซื้อไว้ตรงกับแม่สว่างแล้วก็ ตรงกับไอ้หวยพญานาค ตรงกับหลายๆเจ้าที่เพิ่นให้เก้าศูนย์มาหลายเจ้าเด้อค่ะเนาะ เอ้า ตรงกับไผไปย้อนดูค่ะท่านผู้ชมคลิปเก่าๆ แม่สารคามแม่สว่าง โอ้ยรอดู แม่สาว ในคลิปต่อไปค่ะเนาะ เอาเจเดงขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ